โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวช่อง YouTube ทุกคนด้วยนะครับผม ก็อยู่กับผมเช่นเคย32 December นั่นเองนะครับ โอเคผมวันนี้เราไปอยู่ในของตัวละครสาวน้อยในส่วนของ skin สหายแพนด้านั่นเองกันบอกกันเลยว่าเป็น skin ที่ เข้ามาก็ค่อนข้างนานแล้วนะประมาณเดือน2เดือนได้แล้วนะครับ ก็ เป็น skin สาวน้อยที่ผมมองว่าเป็น skin ที่ดูสวยแล้วก็ดูน่ารักมากบอกเลยว่าสมกับเป็น A มากฮะ ตัวตรงกลางของน้องเนี่ยก็จะแบบว่าแบบน่ารักมากฮะตัวเล็กๆนะ คนน้องก็ตัวเล็กเหมือนกันนะ เหมือนจะเป็นน้องแพนด้าไข่ฟูดนะโอ้โห เหมือนกับนายอิฟลายบราวน์เลยอะ <laughs> คล้ายอยู่นะผมว่าโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาไปกันเลยครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะฮะฝากคนละ1ไลค์กดติดตามคนละ1ครั้งแล้วก็ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัพวิดีโอใหม่ๆของผมนั่นเองนะส่วนใครที่ชอบมากๆก็สามารถคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือแชร์ให้คนอื่นได้ดูด้วยก็ดีนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลย โอเคกระจกแตกเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของด่านโบสถ์นีชาร์จนั่นเองนะ <laughs> เปลี่ยนมาตรงนี้เราก็พยายามสังเกตก่อนนะครับว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนกันบ้าง ตัวสาวน้อยเนี่ยเอาจริงมาตอนแรกอ่ะให้เรากดเช็คพิกัดของเพื่อนเลยฮะคือเพื่อนเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดแบบประมาณจุกๆกันจะอยู่แบบเรียงๆกันไม่ก็อยู่ใกล้ๆเราอย่างนี้ใช่ไหม ก็จะสามารถดูได้นะครับตรงไหนที่แบบเป็นที่ว่างเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น hunter เกิดนะเหมือนเกมนี้เราเจอในส่วนของปุโรหิตด้วยนะครับนะ ถือว่าเป็นตัวที่ผมเจอมาค่อนข้างหลายเกมแล้วเหมือนกันนะครับช่วงนี้ มีช่างแต่งศพโดนตีไปแล้วเรียบร้อยมาเดี๋ยวเราให้ดูความน่ารักของสาวน้อยกันก่อนดีกว่านะบอกเลยว่าใครชอบ skin นี้เนี่ยตอนนี้ไม่เปิดขายแล้วนะครับต้องเสียใจด้วยจริงๆนะ ที่จริงตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ใช่ main สาวน้อยแต่อย่างใดนะแต่ก็พอเล่นเป็นนะเล่นได้อยู่ <laughs> เล่นส่วนตัว ชอบไปเล่นตัวแบบ แบบท้าทายอำนาจมืดไง <laughs> เขาบอกว่าตัวปุโรหิตเนี่ยโอ้โหเป็นตัวที่แบบว่าไล่ล่าค่อนข้างเก่งเลยนะ มันโหดอยู่นะถ้าคนเล่นเป็นน่ะมันก็แลกไปด้วยกันที่ว่าจะต้องไล่นานหน่อยแค่นั้นเองเนาะเวลาแบบว่าเจอแบบช้าจริงผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่แบบว่าไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับปุโรหิตมากเท่าไหร่คือบางทีสีแดงสีน้ำเงินหนีอ่ะบางทีผมก็นั่งงงอยู่นะเฮ้ยคืออะไรวะ <laughs> ดูเลือดช่างแต่งศพดิจะตายแล้วน่ะ <laughs> เดี๋ยวเราว้าไปหาเพื่อนก่อนนะ นี่คุณหมอครับ โอ้คุณหมอไม่ให้ฮิวเลยหมอขายจุกว่ะ นี่มันนักจุกมันนักจุกมีการวาดลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่วาดลงฮะ เดี๋ยวเราต้องเป็นคนไปช่วยนะครับเนี่ยไอ้เอาว่าแล้วเราโดนล็อกได้ไงไม่เคยกลัวอยู่แล้วนะบอกเลยไม่เคยกลัวอยู่แล้วดูความน่ารักของสาวน้อยด้วยนะ นิดๆหน่อยๆอะเผื่อไม่ได้ดูนะ <laughs> ยังไงครับคุณปุโรหิต นี่ยังไงยังไงก็หล่อๆนะวิสีแดงสีแดงคืออะไรไม่รู้ สีแดงคืออะไรไม่รู้อันนี้โดนหล่อนะโดนหล่อนะ ผมบอกแล้วผมมือเคนเก่านะ <laughs> โดนวิคุณหมอท้ายแดงไปเรียบร้อยแล้วนะผมเล่นในส่วนของ perk ซ้ายเอ้ยไม่ใช่เล่น perk ขวาล่างนะครับนะเวลาผมเล่นตัวสาวน้อยเนี่ยก็จะเล่นแนวแบบว่าแนว support แนวฮิวไวเครื่องนี้ใกล้ปั่นเสร็จแล้วด้วยนะเดี๋ยวเราให้เสร็จก่อนแล้วก็เข้าอีก phase หนึ่งเลยดีกว่านี่ไงคุณหมออยู่ดีๆไม่ว่าดีไงเอาไปหาเครื่องหนามไงโอ้โห ตอนแรกก็ปั่นไฟดีอยู่แล้ว เอาออกมากันแล้วจะแง นี่ตีลมไปหนึ่งที อุ้ยโดนทูด ได้ไงนะไม่เสร็จแล้ว เสร็จเฮ้อ เรียบร้อย เครื่องเสร็จไปแล้วตอนนี้เครื่องปั่นไฟเหลือทั้งหมด2เครื่องนะ เอาวะนะมายากลพยายามที่จะหลอกล่อให้เราด้วยนะเดี๋ยวเราไปด้วย นี่สิงเลยนี่ไง ดูตุ๊กตาด้วยนะตุ๊กตาตอนที่เป็นสาวน้อยสิงเนี่ยน่ารักมากเลยในเกมนี้ เดี๋ยวเราพยายาม support คุณหมออย่างเต็มที่เต็มกำลังนะผมลองโดดไม้แล้วไหมลองโดดไม้แล้วไหมนี่กระปิ้นมากระปิ้นมา อุ้ยง้างตีมาก็ไก่บ้านนอก <laughs> ไอ้ดันให้คุณหมอด้วยเดี๋ยวถ้าแบบประชิดตัวแล้วเดี๋ยวเราจะบอกให้หมอนะ อุ้ย <laughs> เฮ้ยเครื่องท้ายแล้วพักไปก่อนถ่วงเวลาไม่รู้จุดทันไหม ทันเปล่า ผมว่าไม่ทันว่ะเฮ้ยจุดขึ้นมาเฉยเลย เฮ้ยสุดยอดครับไปกันเลยแล้วผมเทเลด้วยไงโหเทเลอัดหน้าเลยเอาดิ อ่ะเรียบร้อยเทเลมาตรงนี้ครับอ่ะเรียบร้อยนะอ่ะเรียบร้อยนะ <laughs> คุณหมอคุณต้องสู้ต่อไปนะคุณอย่าเพิ่งเตยนะ นี่
A few moments later.
เพื่อนแต่ก่อนอื่นเลยเพื่อนไม่ออกกันเลย อ้าวหมอจูไป120 วิแล้วอ่ะหมอแม่งเปิดท่าไม้ตายแล้วอ่ะเพื่อนๆ <laughs> อยู่ๆก็เปิดบังไข่จู2 ชั่วโมง เอามาติดเล่นแล้วไงติดเล่นแล้วไงเพื่อนเรา เป็นอะไรที่ทรมานจิตใจ hunter เหลือเกินเพื่อนไม่ยอมออกไง โอเคเพื่อนก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะยืนเล่นอยู่เป็นชั่วโมงกว่าจะออก <laughs> โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมได้